ทุ่มทุนสร้าง ทุ่มสุดชีวิต ทุ่มสุดหัวใจ ในการสร้างทุกข์ให้กับตัวเองและผู้อื่น นี่โลกสันนิวาส โลกเดินทางผิด โลกสันนิวาสเป็นอย่างนี้โลกเดินทางผิดมันผิดอย่างนี้แหละ โอ้สุขนั่นก็เสื่อมไปอย่างรวดเร็วทุกข์นี่สิไม่เสื่อมไม่เสื่อมเลยเรียกว่าไม่เสื่อมก็ว่าได้ใช่ไหม มันไม่เสื่อมก็ว่าได้นะเพราะว่าสร้างมากกว่า ให้มันเสื่อม มันก็จริงๆมันก็เสื่อมไปอยู่แต่สร้างมากกว่ามันก็เลยไม่เสื่อม สุขน่ะเสื่อมไปทุกข์เนี่ยสิไม่เสื่อม มีแต่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสลาภยศสรรเสริญเหตุการณ์ดีๆดังใจหมายเป็นไงหายไปเรื่อยเลยทีนี้ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไปเสื่อมไปเสื่อมไป แล้วก็หายากขึ้นยากขึ้นจะได้ก็ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆจะได้เสพก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุด ในที่สุดไม่มีจะเสพเลย ก็เหลือแต่ทุกข์เต็มๆเลย เนี่ย ชีวิตเดินทางไปสู่ทางตีบทางตันอย่างนี้นะ ชีวิตก็เดินทางไปสู่ทางตีบทางตันอย่างนี้เราเร่งเครื่องด้วยนะใช่ไหม เร่งไหม เกียร์แปดเลย สุดหัวใจสุดชีวิตต้องเร็วๆด้วยนะถ้าไม่เร็วก็ไม่ได้ต้องได้ได้ได้เร็วๆเร็วเร็วอยากได้เร็วๆอยากได้เร็วๆอยากได้เร็วๆอยากได้นรกเร็วๆ เออเออเร่งรีดเร่าร้อนอืม เร็วๆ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 อภิชปาตัณหาล้ำหน้าเลยอยากได้เร็วๆเร็วๆอยากได้นรกเร็วๆอยากได้ความทุกข์เร็วๆอยากได้ความพินาศชิบหายเร็วๆอยากได้ความเสื่อมเร็วๆเร่งแข่งกันด้วยนะใครจะได้ก่อนกันใครจะได้ก่อนกันใครจะได้ก่อนกันใครจะได้มากกว่ากัน โอ้ยแต่ละวันจำเอาจำเอา เอาบึดจำบึดจำบึดจำบึด โอ้ แข่งกันนะโอ้ยอาจารย์เห็นเขาน่าสงสารนะ โอ้ยิ่งกว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ มันน่าสงสารคนอวิชชาคนไม่รู้น่าสงสารจริงๆนะ คนอวิชชาคนไม่รู้คนโง่ คนบ้า นี่โลกสันนิวาสเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เรียนรู้ธรรมะแท้ๆนะทำอย่างนั้นจริงๆนะ ทำอย่างนั้นจริงๆเราก็เคยทำใช่ไหม เคยทำไหม เคยอาจารย์ก็เคยเหมือนกัน เคยโง่มาเหมือนกันนั่นแหละเคยเหมือนกัน เคยเหมือนกันนั่นแหละเอาเป็นเอาตายด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วก็ทุกข์ทรมาน เนี่ย ปะโถเอ้ยหยุดอยากซะมันก็จบแล้ว หยุดอยากได้ดังใจหมายซะมันก็หายทุกข์หมดแล้วชีวิต หายทุกข์ด้วยมีแต่วิบากดีทีนี้โอ้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองผู้อื่นมีแต่วิบากดีทีนี้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองให้ผู้อื่นมีแต่เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลทีนี้ก็ดูแต่ว่าอะไรดีๆก็อยากก็ได้ อยากให้เกิดภาคเพียรทำเท่าที่ทำได้ อะไรทำได้ก็ทำแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเนาะแล้วแต่วิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต นะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งแล้วไม่มีอะไรทุกข์ วิบากดีให้อาศัยก็อาศัยวิบากดีไม่ให้อาศัยก็ไม่ให้อาศัย วิบากร้ายออกฤทธิ์ก็ เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรทุกข์ <coughs> นะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีอะไรทุกข์